สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านคะวันนี้พวกเราทีมงานที่นี่ตชดน้ำปาดสามหนึ่งหก อาสามาทำกิจกรรมดีๆให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านลาดเรืออำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกกิจกรรมจะมีอะไรกันบ้างทุกท่านสามารถร่วมเป็นกำลังใจ ตามมาดูกันได้ในคลิปนี้กันเลย
สวัสดีครับวันนี้นะครับจิตอาสากองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามหนึ่งหกนะครับก็ได้มาพัฒนาปรับภูมิทัศน์โรงเรียนบ้านลาดเรือตำบลบ่อภาคอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ซึ่งการมาครั้งนี้ครับก็เป็นการพัฒนาแล้วก็การปรับภูมิทัศน์ของโรงเรียน ตำรวจตระเวนชายแดนบ้านลาดเรือนะครับกิจกรรมวันนี้จะมีอะไรบ้างไปติดตามรับชมได้เลยครับครับแล้วในส่วนของนี้นะครับก็คือห้องสมุดพระราชทานนะครับซึ่งมีการ ปรับปรุง ห้องเรียนใหม่นะครับ ในส่วนนี้ทำปรับปรุงในส่วนไหนบ้างครับ
จะกั้นห้องเป็นสองห้องครับ เป็นห้องอนุบาล
อ๋อ
ครับอ่ากั้นห้องเป็นสองห้องอย่างนี้
ก็มีหนึ่งห้อง
อ่าจากห้องใหญ่กลายเป็นสองห้องครับกั้นผนังอ่าสูงตั้งร้อยสี่สิบเซนนะครับกั้นยาวตลอดเลย
ครับและนี่ก็เป็นโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันของโรงเรียน บ้านลาดเรือนะครับซึ่งวันนี้มีการพัฒนาเยอะเลยครับ
เรากำลังปรับปรุงสวนเกษตรครับเพราะว่าทำให้พร้อมที่จะใช้งานพร้อมที่จะเพาะปลูกครับ
เปิดเปิดเทอมมานี่น้องๆมีผักได้กินแน่นอน
ครับถ้าปลูกตอนนี้ถ้ามันเสร็จตอนนี้ปลูกก็น่าจะ น่าจะได้กินครับ
ไปเราไปดูข้างล่างกันต่อ
นี่นะ
รับภารกิจมาในช่วงเช้านี้คือทำอะไรบ้างครับ
ช่วงเช้านี้มาทำแปลงเกษตร ขุดดินถาก ถากหญ้าดายหญ้าออกจากแปลงเกษตร
ครับ
จากจากร่องนี่นะ แล้วก็ขุดดิน มาถม ถมร่องแปลงให้มันยกยกสูงขึ้น ประมาณนี้
คิดว่าเสร็จไหมครับเช้านี้
เสร็จครับ
แล้วตอนบ่ายก็ลุยต่อ
ตอนบ่ายลุย
อีกแปลงหนึ่ง
อีกแปลง
ไหวไหมครับ
ไหว
ยอดมากครับ ทำมากี่ชั่วโมงแล้วครับ
ทำมาประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วครับ
งานถือว่าเยอะ
เยอะ
เยอะไหมครับ
เยอะเยอะมากเลยครับ
สู้ไหมครับ
สู้ครับสู้ครับสู้ใจขาดเลยครับเพราะว่าโรงเรียนตชดเราต้องต้องดีที่สุด
ครับ
ครับผมครับ
ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำนะครับน่าจะลงมือก่อนน่าจะให้เสร็จก่อนเที่ยงถ้าไม่เสร็จก็น่าจะลุยช่วงบ่ายนะครับ
แล้วลงผักเลยไหมวันเนี้ย
น่าจะยังนะครับเดี๋ยวต้องให้ขึ้นแปลงก่อนใส่ปุ๋ยใส่อะไรก่อน
หัน
ภารกิจวันนี้นะครับสำหรับผมนะครับเป็นในหมวดมวลชนนะครับ หรือโรงเรือน เลี้ยงไก่นะครับ เลี้ยงไก่ที่ว่ามันทรุดโทรมนะครับ ก็ปรับปรุงพัฒนาเพื่อจะมาเทพื้นใหม่นะครับ เอาไก่ไข่ แล้วก็เอาไก่ทำเนื้อมาลงครับ
เดี๋ยวครับภารกิจของอ่าหกสี่วันนี้มีอะไรบ้างครับพี่
ตัดต้นไม้ลานกิ่งต้นมะขามนะครับโรงเรียนลาดเรือ ต้นมะขามประมาณสักสามต้น แล้วก็ต้นปาล์มสามต้นครับ
ตัดกิ่งเหรอครับ
ตัดกิ่งลานกิ่งครับ
อ๋อเอาให้เรียบเลยครับพี่
เอาให้เรียบเลยครับเตียนเลยเพราะมันตกใส่หลังคา
อ๋อครับ
ครับมันต้องเอาให้เรียบงั้นหลังคามันจะผุหมด
โอเคครับพี่ครับครับ ระวังระวังระวังหัวระวัง
สวัสดีค่ะชื่อสิบตำรวจโทหญิงตุ๊กตาเพ็ญชาติ
อันนี้เนี่ยครับที่เราขนแบบย้ายไปที่ไหนกันครับ
จะย้ายไป ไว้ห้องใหม่ที่ข้างห้องสหกรณ์นะคะ
อ๋อแล้วห้องนี้
แล้วทำห้องนี้เป็นห้องอนุบาลหนึ่งกับห้องอนุบาลสองค่ะ
ดาบตำรวจหญิงทิติมาคงคานาคินค่ะ
ก็อยากจะถามถึงความรู้สึกนะครับในวันนี้ที่ว่าพวกเราตชดสามหนึ่งหกเนี่ยได้มาช่วยทำพัฒนาโรงเรียน โรงเรียนบ้าน ลาดเรืออย่างเงี้ยครับมีความรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกวันนี้คือแบบว่าออกมาในรูปแบบที่แบบสมบูรณ์แบบมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแปลงเกษตรหรือว่าห้องสมุดหรือห้องสหกรณ์ที่มาช่วยย้ายอย่างเงี้ยค่ะ คือเรียบร้อยขึ้นแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ เก้าสิบเก้า เลย ค่ะ
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมดาบตำรวจอนุรักษ์ดังฤทธิ์นะครับครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านลาดเรือครับ สำหรับภารกิจวันนี้นะครับทางตชด ร้อยสามหนึ่งหกนะครับก็ได้นำกำลังพลนะครับเข้ามาพัฒนาโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านลาดเรือนะครับโอ้ภารกิจวันนี้ของเราครับสามหนึ่งหกทำหลายอย่างนะครับหลายอย่างทั้งแปลงเกษตรทั้งย้ายห้องสมุดนะครับทั้งกั้นห้องนะครับเยอะมากนะครับก็ขอขอบคุณท่านผบร้อยนะครับที่ได้นำกำลังพลวันนี้ทางโรงเรียนรู้สึก ขอบคุณนะครับรู้สึกภูมิใจและรู้สึกขอบคุณท่านผบร้อยสามหนึ่งหกมากนะครับที่ได้ นำกำลังพลมาช่วยนะครับที่ทำให้โรงเรียนของเรา สวยงามนะครับสวยงามขึ้นสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นนะครับก็ ทางโรงเรียนก็ขอขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ก็วันนี้ จิตอาสาร้อยตชดสามหนึ่งหกครับก็มาช่วย ปรับปรุงนะครับหรือว่าพัฒนานะครับโรงเรียนบ้านลาดเรือนะครับ ก็ตั้งแต่เช้านะครับเราก็ทำ แปลงเกษตรนะครับก็คือ ถางหญ้าพรวนดินอะไรนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีตอนนี้ก็จะมีตัด กิ่งไม้นะครับปรับภูมิทัศน์นะครับภายในโรงเรียนนะครับ ก็กำลังดำเนินการนะครับส่วน มีอีกส่วนหนึ่งครับก็ในห้อง เด็กอนุบาลนะครับก็กำลังกั้นห้องนะครับเพื่อแบ่งนะครับแบ่งห้องให้เป็นสองห้องนะครับก็กำลังดำเนินการอยู่ครับผมในส่วนภาพรวมในวันนี้นะครับก็สำเร็จภารกิจด้วยด้วยดีนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรครับครับครับ
ทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ
เป็น แรงใจ ด้วยน้ำใจที่ให้กัน จะคอย แบ่งปัน ด้วยรักและความเข้าใจ